สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้ลูกค้าฟังครับ ในกรณีที่เราจะเป็นร้านอาหารหรือเป็นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าคุณควรที่จะจ้างคนที่เป็นงานมาทำนะครับ เช่นคนที่เขามีความรู้ด้านเครื่องเสียงจริงๆ อย่าไปเอาคนที่ไม่เป็นอะไรมา และจ้างมาในราคาถูกเพื่อจะมาทำงานให้คุณนะครับหนึ่งสิ่งที่คุณจะเสียหายคืออะไร เสียงมันไม่ได้ดีหรอกครับสองเล่นก็มั่ว สามเล่นแล้วก็พังนะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อเลยว่า คนที่ซื้อไปหรือคนที่เอาไปเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นมาสามเดือนที่แล้วเนี่ยลูกค้ามาปรึกษาผมนะครับ ว่าต้องการอัปเกรดระบบจากของเดิมให้มันดีกว่าเดิมผมซึ่งพอเห็นภาพของเก่าแล้วแหละว่าอุปกรณ์เขาไม่ค่อยโอเค ทีนี้ ผมก็เลยแนะนำว่าเอางี้ไหม เล่นเขาบอกเขาจะมีการเล่นดนตรีทับลายด้วย ก็คือดนตรี สามสี่ ชิ้นนั่นแหละที่สมัยนี้นิยมกันนะครับ ผมก็เลยบอกเอาไหมเอาตัว Yamaha แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ไปนะตอนนั้นผมยังมีมันจะไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็จับกับเอฟเฟกต์ ที ซี Electronic นะครับ ก็ผมก็ลองให้หน้าร้านแล้วโอเคเสียง perfect เลยแหละ ผมลองแล้วอ่ะการต่อการสอนผมให้ถ่ายวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างไป เสร็จปั๊บ เอากลับไปที่ร้าน ปรากฏว่าพี่ไม่ดัง ผมก็เฮ้ยไม่ดังได้ไงแล้วทำไมอยู่ที่ร้านมันดังนะครับ ก็ไม่รู้จะจะว่ายังไงอ่ะเสร็จแล้วก็เลยให้ยกกลับมา ยกกลับมาที่ร้าน ผมก็ลองต่อให้เขาดูใหม่ปุ๊บ อ่ะมันก็ดังนี่ปกตินี่ ผมก็ปวดหัวแล้ว ผมก็เลยพี่ถ้าพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่มีความรู้อะไรเลย แม้แต่ตรงนี้คุณยังไม่เข้าใจเลยทำหน้าที่ยังไงอะไรยังไงเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะเฮ้ย มันนี่นับหนึ่งเลยนะมันยากมากเลย ผมก็บอกว่าเอางี้ เปลี่ยนไปละกัน เอา ที ซี ก็ไม่ต้องเอาไป แล้วก็ลดเงินลงมาหักออกแล้วก็เอา Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยที่มันมีเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์อยู่นี่เอฟเฟกต์ในเอาไปเล่นเลย เสียงก็แย่ๆหน่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ในมันสู้เอฟเฟกต์ ที ซี ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเอาไปเล่น ก็หายไปเกือบเกือบสามเดือนนะครับ แล้วก็มาแจ้งว่า พี่มิกพี่มีปัญหา บางช่องมันดัง บางช่องมันไม่ดัง ผมก็เอ๊ะ เครื่องผมในสไลด์ก็ยกใหม่หมด อะไรก็เช็คหมดตอนไปก็เช็คหมดแล้วว่ามันปกตินะครับ เขาก็เลย เหมือนขายคืนมานะครับ ขายคืนมาแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า คงจะอารมณ์เสียด้วยที่ว่า อาจจะคิดว่าของเราไม่มีคุณภาพแบบวะแล้ว ทำไมแล้วมันเสีย ขนาดไม่ค่อยได้เล่นเขาบอกงี้นะไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ แล้วก็เอะใจแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็ซื้อคืนกลับมา ปรากฏว่าด้วยความสงสัย ผมก็เลยส่งไปให้ช่างเช็คเลยว่าเฮ้ยดูซิอาการที่มันไม่ดังบางช่อง จริงๆอ่ะเขาบอกว่าไม่ดังบางช่อง ถ้าไม่ดังบางช่องเนี่ยมันต้องมากกว่าหนึ่งช่องใช่ไหมแต่เท่าที่ผมเช็คแล้วอ่ะมันไม่ดังช่องเดียว และตอนที่มาเนี่ยการกดปุ่มต่างๆเนี่ยก็ผิดอยู่ ก็ดูอ่ะไม่ค่อยเป็นหรอกดูจากการเล่นนะอ่ะช่างมันส่งไปให้ช่างเช็คปุ๊บปรากฏว่าช่างบอกว่าพี่หนึ่ง อย่างที่พี่หนึ่งคิดนั่นแหละและอาการก็อย่างที่ผมว่าแหละคือ ปล่อยสัญญาณ input เข้ามาตรงเนี้ย แล้วไป gain หรืออะไรไม่รู้หรือไปปล่อยมันแรงเกินไป ทีนี้มันจะมีอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งแถวๆเนี่ยนะเป็นเป็นตัวเล็กๆอ่ะมันทนกระแสไม่ได้มันรับไม่ไหวมันแรงเกิน มันก็เลยขาด พอมันขาดมันก็เลยไม่ดัง เพราะว่าผมก็สงสัยว่าทำไมเสียบ insert มันดังแต่เสียบไลน์ไม่ดังเออเสียบ insert ดังแสดงว่าสัญญาณมันวิ่งลงมาแล้ว แต่เสียบไลน์ไม่ดังเขาบอกไอ้ตัวนั้นแหละมันรับไม่ไหวมันก็เลยขาด มันก็อาการเดียวกับ เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ที่คนไม่เคยจูนโปรแกรมแล้วไปเอฟเฟกต์ออกไม่ดีอ่ะแล้วไปอัดจนมันคลิปแดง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 แล้วมันก็พังอาการมันประมาณนั้นเลย ทีนี้อ่ะเราก็ให้ช่างซ่อม เปลี่ยนอะไรตรงนั้นเรียบร้อยแล้วบอกพี่หนึ่งไม่มีอะไรเลยจริงๆไอ้แค่ตรงนั้นจริงๆ เรื่องของเรื่องเราก็เลยจะมาบอกว่า ถ้าลูกค้ามีร้านอาหาร หรือมีวงดนตรี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังต้องพึ่งพาคนอื่นที่ตัวเองเล่นไม่เป็น ลงทุนนิดนึงจ้างคนที่มีประสบการณ์เนี่ย เขามานั่งคุมเครื่อง แต่ถ้าคุณเอาคนที่ไม่เป็นมาแล้วหวังกับถูกๆไว้ก่อนเนี่ย ก็ชิบหายกันหมดแหละ ทั้งเครื่องเสียงทั้งงานที่เราจะเหมือนกับยังไงอะโชว์ลูกค้าไปหมด จริงไหมไปหมดไหมล่ะปรับไม่ดีเสียงก็ออกมาไม่ดีเพราะไม่รู้หลักการในการปรับ ต่อผิดต่อถูกต่อเละปรับไม่เข้าใจเอฟเฟกต์โอ้โหผมก็บอกอนัทขนาดมีวิดีโอสอนนะเนี่ย ผมถ่ายทุกคลิปบอกพี่ถ่ายไปเดี๋ยวผมจะชี้ทีละจุดว่านี่คืออะไรต่อเข้าอะไรทำงานยังไงเหมือนหลายๆคนที่ดูคลิปผมนะอันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่าเนี่ยจบแล้วมันจบจริงๆ นี่มันคือเราเสียบไมค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยเอฟเฟกต์ให้ดูตึ้มเปิดเอฟเฟกต์ชึบปกติหมด ไม่ได้เสียเลย เดี๋ยวจะไล่ไมค์ให้ดูด้วย แล้วจะเปิดเพลงให้ฟังด้วยว่าจริงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงคอคอไว้นะ เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงคอคอไว้ ตอนนี้เพลงเนี่ยเราต่อช่องที่เท่าไหร่สิบห้า สิบหก ผมถึงบอกว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การทำงานเป็นเรื่องสำคัญ คุณจะเอาอะไรมาทำอย่าง เหมือนกับอู่เหมือนกัน อู่ซ่อมรถอะถ้าคุณเอาช่างที่ไม่มีประสิทธิภาพมางัดพังชิบหาย ผมเห็นมันกับตาแล้วครับ ยืนมองเลยบอกเฮ้ยพี่ไอ้อย่างนี้มันงัดอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้างัดอย่างเงี้ยมันมีปัญหาแน่เพราะมันผิดจุด งัดก็พังอย่างเดียวของลูกค้าอ้าวแล้วใครซวยอ่ะหนึ่ง <laughs> ลูกค้าซวยเพราะของตัวเองเสียหายสองเจ้าของร้านก็ซวยก็ต้องจ่ายตังค่าเสียหายให้ลูกค้าอ่า
กี่รายแล้วนะที่มาหลอกฉัน
อ่ะอันนี้เราเปิดเพลงช่องนี้
อยากถามเธอนั้นจริงใจหรื
นะเดี๋ยวผมจะคอไว้ก่อน
อเปล่า
แล้วผมจะไล่ใหม่ให้นะครับอ่ะเปิดลองงี้เลย
ถ้ามาเพื่อหลอก ขอบอกนงเยาเห็นใจเถิดสาวโปรดจงสงสา
เจอทุกวันปัญหาแบบนี้เบื่อมากหลังๆเนี่ยคืออธิบายแล้วก็ไม่ค่อยฟังกันเถียงอีก
ร จะมีบ้างไหมที่ไม่
มันจะจบกันได้ยังไงอ่ะ
หลอกล
อ่านี่ไมค์หนึ่งนะครับ
วง
ไมค์สองนะครับแต่เราไม่ได้แต่ง
กลัวเจ็บช้ำสวงเป็นแค
อีคิว ไงอ่ะเดี๋ยวผมปรับ อี คิว ไว้ให้เหมือน่กันด้วย
พังพา
มันจะได้ใสๆหน่อยนะครับ
อย่ามา
ตัวนี้เสียงดีมากดีกว่ารุ่นใหม่อีกแต่ลูกค้าก็ยังว่านะครับเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยของเราไม่มีคุณภาพหรือเปล่า
คิดหลอก ฉันเลยนง อย่ามองเห็นฉัน
ทำไมใช้แล้วมีอย่างนี้ไปซื้อรุ่นใหม่ดีกว่าสบายใจกว่าของใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวก็รู้ครับของใหม่เสียงมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรอก
เหมือนปลาลาริม
อันนี้ไมค์สองนะครับ
ก่อนเธอเคยบอกรักฉันเท่า
ไมค์ที่สามนะครับ ไมค์ที่สี่นะครับ
วันนี้บอกว่าฉันดีเกินไป
อันนี้ที่มีปัญหาไมค์ที่ห้านะครับ ไมค์ที่หกนะครับ
อยากให้
ไมค์ที่เจ็ด
ฉันนี้
ไมค์ที่แปด
พบคนที่ดีถูกใจ
ไมค์ที่เก้าอ่ะ ไมค์ที่สิบไมค์ที่สิบเห็นไหม
แล้วทิ้งฉันไปไม่กลับ
เช็ค one two two ทีเนี้ยอ่ะ ก็อย่างที่บอกอะครับว่า
นี่หรือเหตุผลของคน
ถ้าคุณเข้าใจหลักการเล่นหลักการปรับหลักการเช็คอะไรพวกเนี้ย
ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ
ของพวกเนี้ยเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาหรอก
หนักหนา
แต่ส่วนมากที่มันพังก็อย่างที่บอกอะมันเกิน limit มันหมด เหมือนรถยนต์น่ะคุณไปอัดจนเกิน limit มันก็พังแล้วก็จะมาบ่นว่าโอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้ใช้งานปกติ
ดีว่าเรา
ล่าสุดนี้ก็ <coughs> นะครับคุยกันขำๆให้ฟังนะวันนี้นะ ลูกค้าอยู่สุพรรณอันนี้ซี้กันมากอายุอายุท่านก็เยอะแล้ว เขาบอกเอ้ยเมื่อเช้าเนี่ยร้องเพลงดีอยู่เลยเอฟเฟกต์มันไม่ออกว่ะเฮ้ย ผมก็บอกว่ามีคนไปปรับหรือเปล่าทำไมเอฟเฟกต์ไม่ออกเขาบอกไม่มีหรอกเล่นกันอยู่สองคนอยู่นี่เนี่ยไม่มีใครมายุ่งหรอกผมก็เลยบอกเอองั้นผีแล้วมั้งไม่ใช่คนทำละ ถ้ามันไม่ดังอ่ะเมื่อเช้ายังดังแล้วตกบ่ายไม่ดังอ่ะผีทำผมบอกงี้เลยกวนตีนเข้าไปนะเฮ้ยผีทำเปล่าอ่ะสุดท้าย ผมก็เลยบอกเอางี้ลุงลุงถ่ายรูปไหมผมดูดีกว่า สรุปแล้วเดี๋ยวคนทำผีทำเดี๋ยวรู้แน่เรื่องเนี้ยนะเพราะลุงไม่รับลุงไม่รับอยู่แล้วว่าลุงเป็นคนไปปรับอะไรทั้งนั้นเพราะลุงบอกว่าไม่ได้ทำพอถ่ายรูปเสร็จปั๊บบอกนั่นไง ก็ว่าแล้วอยู่ดีๆมันไม่ดังมันต้องมีเหตุผล ปุ่มบายพาสไปถูกกด พอปุ่มบายพาสไปถูกกดมันก็เหมือนอาการอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ อ่ะสมมุติเมื่อเช้าเนี่ยนะ อันนี้ไมค์ที่อันนี้เช็คเช็คว่าสมมติเนี่ยอ้าวเมื่อเช้าเขาบอกเขายังร้องอยู่แบบนี้ แล้วบอกว่าเอ้ยตอนบ่ายเนี่ย มันเงียบไปแล้วอย่างเงี้ย ก็คุณไปบายพาสมันโดยที่ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แค่นั้นเองนะครับเขาก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อไอ้เครื่องเนี่ยมันวางไว้แถวแถวเสมอขาขาไปโดนหรือเปล่าแล้วไปแตะถูกบายพาสมันเลยดับก็จบเคสไปก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรคือมีปัญหาก็โทรปรึกษากันได้ดูไว้ไม่ใช่โวยวายเฮ้ยของพังแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้พังง่ายหรอกส่วนใหญ่อะเป็นที่คนเล่น เขาถึงบอกว่าไงรู้ไหม คนเราไม่เคยโทษอะไรเลยไม่เคยโทษสิ่งอื่นใดเลย นอกจากลืมโทษตัวเองโทษของคนอื่นอย่างเดียว ก่อนโทษคนอื่นลองโทษตัวเองก่อนไหมว่าเฮ้ยเราผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับหลักการมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเขา เจ้าของเครื่องเนี้ยที่ซื้อไปแล้วเขามาขายคืนแล้วเขาอาจจะคิดว่าของกูไม่มีคุณภาพหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะผมไม่ซีเรียสนะ เพราะผมมองเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วที่เอาไปแล้วก็จับกับ ที ซี มันเล่นไม่เป็นน่ะ เฮ้ยทำไมเขาเอาคนแบบนี้มาทำงานให้ร้านที่ค่อนข้างมีระดับอ่ะ ผมมองว่ามัน มันยังไงอ่ะมัน มันเหมือนอู่ที่ดูดีมีคุณภาพแต่จ้างจ้างลูกน้องที่ไม่เก่งมาทำอ่ะ เคยไหมประมาณนั้นน่ะ แล้วหลายๆครั้งผมก็เจออย่างนั้นน่ะยืนมองเฮ้ย ตอนนั้นอีกร้านหนึ่งเนี่ยอันไหนๆก็คุยก็คุยยาวแล้วนะครับแล้วก็ ไปเคยไปอยู่ร้านหนึ่งเอา network เอาลำโพงเอาดอกลำโพงแล้วไปซื้อตู้เขาแล้วให้เขาเขาต่อ เราก็ต่อเป็นแหละพี่พูดง่ายๆแต่ขี้เกียจไหนๆไปซื้อตู้เขาให้เขาต่อปั๊บ เขาต่อเสร็จเขาบอกว่าพี่พี่ไปเอา network จากใครมามันผิดปกติเสียงออกมาไม่ใช้ไม่ได้ผมบอกว่าเฮ้ย ของฉันปกติหมดแหละฉันเช็คมาหมดแล้ว แต่กูว่าลูกน้องมึงต่อผิด เขาก็เถียงผมอยู่พักนึงอ่ะผมบอกเอามึงลื้อเลยมึงลื้อเลย โทษกูนักลื้อเลยพอลื้อมาเสร็จปั๊บใช่เลยครับ <laughs> ไอ้ลูกน้องมันอ่ะมันเอาเสียงแหลมไปต่อกับเสียงกลางของ network แล้วมันเอาเสียงแหลมอ่ะ ไปต่อกับลำโพงเสียงกลางแล้วมันจะไปดังปกติได้ยังไงอ่ะเห็นไหม ผมก็เลยบอกว่า เอาคนเก่งๆมาทำงานหน่อยมันจะได้จบๆไม่งั้นก็ลื้อๆแก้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 ลื้อๆกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้วันนี้สำหรับใครที่สนใจ mix ตัวนี้นะ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ แท้อินโดนีเซียแล้วเสียงก็หวานด้วยเสียงหวานด้วยสิบไมค์ คุณจะไปเล่นคาราโอเกะแปดลายก็ได้นะครับแล้วก็คุณก็จะ เอาไปใช้ไมค์เยอะๆเอาไปทำงานได้หมดเปิดเพลงก็เสียงหวานก็รุ่นใหม่ผมท้าเลยเพราะหลายๆคนเนี่ยนะครับ ที่เวลาโทรมาหาผมเนี่ยไม่ยังไม่ได้ซื้อผมหรอกแต่ไปซื้อมาแล้ว ซื้อพวก เอ็กซ์ ยู มาเจอปัญหาอะไรผมบอกเลยเสียงแข็งครับมันเสียงแข็งกว่าพวกนี้เยอะนะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้มีราคาพิเศษให้แต่ยังไม่บอกบนหน้า วิดีโอนี้เพราะอะไร หลายๆคนเนี่ย ไม่ฟัง คือพูดแล้วก็ไม่ฟังเคยพูดแล้วราคาก็ไม่ฟังเคยพิมพ์ราคาแล้วก็ไม่อ่านนะครับหลายๆอย่างเลย ก็ อยากรู้โทรมาจะให้ราคาพิเศษรับประกันให้คุณสามเดือนเต็มเหมือนเดิมสภาพกิฟเลย จริงๆอะผมอยากจะมีตัวอย่างให้คุณดูจริงๆเลยนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดคืออะไรนะครับที่ว่าหลายๆคนเนี่ย เขาถามผมว่า ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะฟังเพลงไปแป๊บหนึ่งนะ
ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ หนักหนา
เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง
คง เป็นกรรมเก่าที่เราทำมารู้ตัวดีว่า เรามันคนจน
เนี่ย คือบางครั้งเนี่ยลูกค้าดูแค่เนี้ยแล้วก็จะถามราคาแล้วว่าราคาเท่าไหร่ คุณเห็นคำเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง สรุปแล้วง่ายๆว่าคือ กล้องอ่ะมันแสงมันสว่างตรงเนี้ยมันแล้วก็ไม่โฟกัสให้ดู ก็ลองไปดูในคลิปคร่าวๆนะ ผมจะเฉียงๆอย่างนี้ให้ดูก็แล้วกันนะครับ ทุกๆคลิปเนี่ยสังเกตนะ ผมก็จะลงรายละเอียดไว้ใช่ไหม ทีเนี้ยจอมันสว่างมากไง iPhone แล้วกล้องมันก็เลย ดีเทคไม่ได้อ่านไม่ออกนะครับ มันจะมีคำว่าดูเพิ่มเติมอยู่ ดูเพิ่มเติมอยู่ตรงเนี้ย คือกดเข้าไปมันจะเห็นรายละเอียดที่ผมเขียนทั้งหมดในนี้เลย ทีเนี้ยคนยังไม่ไม่กดดูเลยสักคนหนึ่ง แล้วก็ถามมาทุกทุกข้อความว่าพี่ครับตัวนี้เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนั้นราคาเท่าไหร่ครับ คือแค่กดดูเพิ่มเติมรายละเอียดจะลงมาครบที่ผมพิมพ์เลยใช่ไหมเนี่ย ปรากฏเนี่ยตรงเนี้ย ดูเพิ่มเติมเนี่ยไม่กด ถ้ากดเนี่ยมันก็ปึ๊กมันก็จะลงมาหมดใช่ไหม อ้าว ไม่กด ไม่กดก็ไม่เห็นราคา ผมก็เลยโอ้โหปวดหัวว่าดูเพิ่มเติมก็ไม่กดทำไงวะ ผมเลยย้ายจากราคาที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดโยนขึ้นไปข้างบนเลย คือ เปิดช็อตขึ้นมาปั๊บผมพิมพ์ราคาบอกเลย แล้วค่อยบอกรายละเอียด แต่พอสุดท้ายรายละเอียดมันจะขึ้นอยู่ประมาณบรรทัดสองบรรทัดใช่ไหมแล้วก็จะมีกฎว่าดูเพิ่มเติม ซึ่งเราจะแจงรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในนั้น ก็ถ้าใครไม่กดก็คือไม่อ่าน มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า เออ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยใช้คำว่า ชมน ช่างแม่งมันจบ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ใครเคยเขียนราคาลงในวิดีโอ คุณก็ถามผม เคยพูดวิดีอ่าราคาลงไปในคลิป คุณก็ถามผม บางคนนะครับแชทเข้ามา เขาถามเช่น ผมเป็นคนคุยรู้เรื่องนะ ผมเป็นคนที่ว่าไม่ได้บ้าไม่ได้โง่เลย <laughs> หรือหรือว่าไม่เข้าใจนะศัพท์ ถามเช่นว่า โน้ตบุ๊ก อ่า พร้อม โปรแกรมเนี่ย แล้วก็พร้อมกล่องแยกลาย ราคาเท่าไหร่ ผมก็แจ้งให้เลย หรือบางครั้งผมก็มัดรวมราคาให้เลย เขาก็จะประมาณย้ำกันอะราคานี้เลยเหรอครับอ่ะเฮ้ย ผมอ่านออก ผมเข้าใจแล้วผมก็เขียนนะใช่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจหรือว่าคิดว่าทำไมมันราคามันประมาณนี้ ซึ่งคุณอาจจะงงว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ คุณก็เพียงแค่โทรศัพท์มาคุยกันว่า เออ เหตุผลของพี่อ่ะ ทำไมราคามันจึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สงสัยโทรมาคุยเลย เดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร ไม่ใช่ให้ไปคิด คิดอยู่คนเดียวอ่ะ แพงกว่าที่อื่น แพง ผมไม่ว่านะ คุณจะว่าผมแพง ผมจะเป็นคนพูดไม่ดี ผมเป็นคนพูดกวนส้นตีน หรือผมเป็นคนยังไง เพราะลูกค้าที่ เจ็บจากที่อื่นมา แล้วมาหาผมสุดท้ายเขาบอกโหพี่ พี่แม่งจริงใจกว่าคนอื่นเยอะเลย ผมขายตรงๆ เกิดยังไงผมก็จะอธิบายว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าคุณอยากได้อย่างนี้ บางคนนะ ผมเคยนะ เช่น หา power mix เนี่ย ผมถามว่าพี่มีงบเท่าไหร่ พี่ต้องการเสียงแบบไหน ต้องการเสียงดีสิครับ ต้องการเสียงดีเลย เบสแน่นๆนะ ใสๆนะ อย่างนั้นอย่างนี้ อ่าผมบอกโอ้ยอย่างนั้นผมมีแต่ยามาฮ่าสองหมื่นกว่าบาทเขาบอกอุ้ยแพงผมแค่เล็กๆร้องขำๆอยู่ในบ้านมึงมาขำอะไรกูไม่ขำด้วย อยากได้เสียงดีมันก็อย่างนี้แหละปุ๊บสุดท้ายเขาบอกมีประมาณ สามสี่ พันมีไหมพี่ผมบอกว่ามีครับบ้านหม้อพี่เชิญไปเลยไม่ต้องมาบ้านผม บางคนก็อย่างเงี้ยคือ เราฟังเรารู้แล้วว่าเขาอ่ะ ไงอ่ะ ไม่ค่อยฟังคนอ่ะไม่ค่อยฟังคำแนะนำแล้วจะมาทำเพื่ออะไรมาปุ๊บมันก็มาเถียงกันอยู่อย่างนั้นน่ะเหมือนไม่เชื่อเราแล้วจะมาถามเอาคำถามเราเอาความรู้เราแต่พอเราบอกความรู้ที่แท้จริงก็เถียงกันมาอีก ผมปวดหัวผมจะไม่ค่อยรับลูกค้าแบบนี้แล้วนะหลังๆนะถ้าคิดจะมาเถียงนะถ้าเก่งกว่านะทำเอาเองเลยแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้แล้วคุณเอ้ยพี่หนึ่งใช้ยังไงมันทำยังไงทำอะไรผสมอะไรแล้วดีคุณแค่ลองมาเปิดใจฟังอ่ะผมจะทำให้คุณดูหมดเลยว่า สิ่งที่คุณไปเรียนรู้มาจาก YouTube บ้าง บางคนนั้นสอนคนนี้สอนแล้วผมจะทำวิธีนั้นกับวิธีที่ผมเล่นให้ดูว่า อะไรมันดีกว่ากันนะครับอย่างวันก่อนก็มีนะครับลูกค้า เขาบอกเนี่ยในคลิปเขาสอนอย่างนี้นะปรับอย่างนี้นะปรับอย่างนี้นะอ้าวทำไมไมค์มันหอนอ่ะ ผมบอกอ่ะดูวิธีผมทำผมก็ทำวิธีแบบที่ผมทำไปเขาบอกเออพี่ของพี่ทำไม่หอนเสียงดีด้วยบางครั้งเทคนิคของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน บางครั้งเทคนิคในตำราอาจจะใช้กับณสถานที่แบบนี้หรือ โอกาสแบบนี้บางทีไม่ได้มันต้องดูองค์ประกอบของมันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครอยากได้นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ พูดแล้วนะ <laughs> Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ อินโดนีเซีย คุณก็ติดต่อกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง สาม หก สี่ หลายๆคนนะครับ ชอบใช้คำว่า น่าสน สนใจครับ น่าสนสนใจครับน่าสนใจ คุณเชื่อไหม สถิติร้อยละเก้าสิบยังไม่ซื้อเพราะเขาแค่น่าสนแต่ถ้าคนที่จะเอาจริงๆเขาจะรีบยกโทรศัพท์คุยเลย เพราะเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวนั้นหลุดรอดออกไป เหมือนผมไปเห็นรถอยู่คันหนึ่ง คือสวยเบนซ์เนี่ยแหละที่ได้มาสวยสวยแล้วสภาพนี้โอ้โหมันมันหายากแล้วอะ ผมไม่รีรอที่จะอ่านรายละเอียดนะอ่านคร่าวๆก่อนแล้วหาเบอร์โทรคนขายให้ได้โทรคุยเลย ว่าเออ ยังไงอยู่ที่ไหนราคายังไงไปดูได้ไหมยังไงเอาอย่างนั้นเลยนี่คือสนจริงๆ แต่ถ้าคนที่ใช้คำว่าน่าสน สนใจครับขอคิดดูก่อน บางคนห้าปียังคิดคำถามเดิมยังไม่ตกเลยพี่เอ้ย ผมถึงบอกว่า ในเมื่อคุณ แค่พิมพ์ว่าน่าสนผมก็จะกดถูกใจไปบ้างอะไรบ้างเพราะว่าถ้าคุณจะอยากได้จริงๆคุณโทรมาคุยเลยถูกปะ มันเป็นอย่างนั้นหรือบางคนเนี่ยอยากได้ความรู้พี่เออ มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แนะนำ พี่มีแนะนำหน่อย mix อะไรดี พี่แนะนำหน่อย mix อะไรดีแล้วผมถามว่าโอ้โห mix ผมแม่งก็เต็มบ้านเลยแล้วทีนี้ผมจะแนะนำตัวไหนละหนึ่งผมยังไม่รู้เลยเสียงที่คุณต้องการเสียงแบบไหนเช่นหนักแน่นหรือจะชอบใสๆหรือจะเอาแบบกลางชัดๆเพราะแต่ละตัวโทนเสียงไม่เหมือนกันสองงบประมาณที่คุณมีคุณมีมาให้ผมเท่าไหร่คุณก็ไม่บอกสามราคาล่ะ ไม่โทรคุยมันจะรู้เรื่องไหมบอกแนะนำมาเลยพอแนะนำเสร็จโอ้แพงวันนั้นมีคนแก่ๆคนหนึ่งมา ผมพูดตรงๆนะ โดนไปหลายคนแล้วแล้วไม่ใช่เรื่องจริงผมบล็อกเบอร์หมดนะครับ อ่ะอยากได้ชุดไปร้องเพลงฟังเพลงผมก็บอกอ่ะอย่างนั้นเอาลำโพง เจ บี แอล ตัวเล็กไปดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เอา power mix ไป power mix ไปเล่นง่ายกว่าจบเลยต่อโอ้ยใหญ่ไป อ้าวโอ้ยใหญ่ไปจะเอาเล็กๆโอ้ยเล็กไปเสียงไม่ดีแล้วกูจะเอาอะไรให้มึงวะเนี่ย ใหญ่ไปก็ไม่ได้เล็กไปก็เสียงไม่ดี คือปวดหัวกับคนแบบนี้จริงๆนะทุกวันเนี่ยผมถึงบอกทำไมพักๆก่อนเห็นผมไม่ค่อยไลฟ์หรืออะไรหายไปพักหนึ่งอ่ะ คือผมหนีจากทางโลกไปเข้าทางวัดปฏิบัติธรรมมั่งทำบุญมั่งคือเพื่อนบอกมึงปงขนาดนั้นเราบอกเบื่อคนพูดไม่รู้เรื่อง พอแนะนำอย่างนี้จบก็แพงเกินไปมั่งผมแค่ฟังอยู่กับบ้านผมแค่ร้องอยู่กับบ้านไม่ใช่อาชีพเอาคำว่าไม่ใช่อาชีพเนี่ยแหละมาเป็นเป็นเครื่องแบบเหมือนแบบตั้งกั้นกำแพงอะ แต่อยากได้เสียงดีอะพี่เออ งงว่ะ ก็เหมือนกับประมาณว่าอยากกินข้าวข้าวสวยอร่อยอร่อยอะ แต่กูไปซื้อเสาให้กินอะแล้วมันจะอร่อยได้ยังไงคุณไม่กินหอมมะลิดีๆสักทีอะ ใช่ป่ะ เรากินเพื่ออะไรมีชีวิตอยู่ก็จริงแต่เราต้องกินความอร่อยการฟังเพลงการร้องเพลงเหมือนกัน คุณซื้อเครื่องดีๆมันฟังอะอย่างลูกค้าทุกคนอะพอมาฟังเมื่อวานมาฟังของผม ผมเลยด่าเป็นไงใกล้เกลือกินด่างอยู่ใกล้ๆแท้ๆไม่มาทำไปทำที่อื่นเขาบอกโหเบสพี่นี่ลงลึกมากกลางแหลมใสสะอาด กว่าหลายๆแบรนด์ที่เขาโฆษณาอีกนะผมบอกว่าอืมผมไม่เน้นโฆษณาไงผมเน้นอยากให้คุณมาฟังจริงๆว่าเสียงดีคืออะไร นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงถ้าเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ แต่ใครจะด่าผมแพง ผม ไม่ว่าผมรู้ แล้วก็ไม่มีใครจะมานั่งทำแบบผมด้วย และให้มันได้ราคาถูกใช่ไหม ก็ปล่อยเขาไป เช้าๆนี้ก็เจอกันแบบนี้นะครับวันนี้คลิปนี้ขอยาวหน่อยคือเราอยากจะเล่าเรื่องว่า ใครฟังก็ได้ประโยชน์ใครไม่ฟังก็เรื่องของเขาเวรกรรมใครเวรกรรมมันกรรมจะหลุดไม่หลุดอยู่ที่เขา นะครับ เลือกอะไรทั้งทีเลือกให้คนที่เขามีความสามารถนะครับให้มีความสามารถด้านนั้นจริงๆเนี่ยทำงานนะ เราจะไม่เสียตังค์เยอะเลยแล้วอีกคำถามอีกหลายๆคำถามนะครับ เช่นลูกค้าก็จะมาพิมพ์ว่า โอ๊ยขี้โม้ ผมบอกว่าถ้ากูโม้แล้วกูทำได้กูไม่ได้ขี้โม้ แต่มึงคิดว่ากูขี้โม้ก็เรื่องของมึงอ่ากูก็บอกว่าขอบคุณครับที่ว่าผมขี้โม้นะ สมัยก่อนเพื่อนผมก็เหมือนกัน <laughs> ชอบว่าผมขี้โม้แล้วทุกวันนี้คุณมาดูสิระหว่างคุณกับผมอะใครเหนือกว่ากันเหนือกว่าระดับไหนผมไม่ได้จะเป็นคนดูถูกนะแต่ให้คุณมาดูเลยว่าจากวันนั้นที่คุณบอกว่าผมเป็นเด็กขี้โม้อะ รถตอนนี้ผมมีขับส่วนตัวสี่คันเมียหนึ่งคันรถห้าคันน่ะ
ที่มา
แล้วไหนจะบ้านไหนจะอะไรเราไม่ได้อวดนะแต่บอกว่าจากที่คุณคิดว่าผมเป็นคนขี้โม้ผมบอกถ้ากูพูดแต่กูทำได้จริง อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถือว่าเขาไม่รู้จักตัวตนเรานะครับ เป็นประมาณนี้อ่ะ
บอกนงเยา
เพราะไหมเพราะบอกแล้วสไลด์ก็ยกใหม่ให้หมดแล้วจะมีปัญหาได้ยังไงอ่ะ
โปรดจงสงสาร จะมีบ้างไหมที่ไม่หลอกลวง กลัวเจ็บช้ำสวงเป็นแค่ทางผ่าน อย่ามาคิดหลอกฉันเลยนงครานอย่ามองเห็นฉัน เหมือนศาลาริมทาง ก่อนเธอเคยบอกรักฉันเท่าฟ้า